เดี๋ยวมันบอกหนึ่งหนึ่ง <laughs> หนึ่งหนึ่งแต่มึงมาเกือบสิบคนเนี่ยนะเพื่อน <laughs> เขาไม่เรียกหนึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าลุมเออลุมเหรอไหนอยากโดนลุมอยากโดนลุมโอ้ย บีม X Store บริการเติม Robux สำหรับคนน่ารักและหล่อเท่ อีกทั้งยังมีบริการกดโค้ดไอเทมในเกมต่างๆมากมาย เช่นขาด้วน ยู เอฟ โอ หรือแม้แต่หมวกวอลคิลี่ ใครที่อยากเติม Robux และซื้อไอเทมก็ไปจัดกันเลยที่ บีม X Store ลิงก์แฟนเพจและเว็บไซต์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน map โฟร์ คิง อาชีวะยุค เก้าสิบ หลังจากที่ผมได้ย้อนเวลากลับมาในอดีต ผมก็ได้มาเจอกับเด็กช่างทั้งหลายที่ตีกันอยู่ และดูเหมือนว่าเขาจะโกรธผมเรื่องอะไรก็ไม่รู้ อันดับแรกเลยก็คือ เราต้องมาทำการหาอาวุธก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีอาวุธเนี่ย เราจะไม่สามารถต่อสู้กับไอ้เด็กช่างพวกนี้ได้เลย ดูแต่ละตัวมันมีดาบหมดเลยนะ แล้วตอนนี้เราก็ได้ดาบมาละ มันคือดาบคาตานะ หรือซามูไรนั่นเอง นี่ศัตรูตัวแรกของเราคือไอ้เบคอนโรงเรียนอิน ไอ้นี่มันถือเอ่อมันสปาร์ต้าอะไร มันจะลองเล่นกับซามูไรเราเหรอ ซามูไรเราโหดนี่ อ้าว ทำไมนี่ฟันไม่ได้วะเอ้ย เด็กบ้านเหมือนกันแน่นอนคนเนี้ย คือในแมปนี้เนี่ยมันจะทำการแบ่งทีมทั้งหมดเป็นห้าทีม ก็คือมีโรงเรียนเด็กช่างสี่โรงเรียนแล้วก็เด็กบ้าน โอ๊ย กำลังอ่านทีมอยู่ ก็คือจะมีห้าทีมทั้งหมด โดยแต่ละทีมเนี่ยถ้าเกิดเราอยู่ทีมเดียวกันเราจะไม่สามารถตีกันได้ แต่ถ้าเกิดใครที่อยู่ทีมตรงข้ามหรือว่าไม่ใช่ทีมเดียวกันเนี่ยเราจะสามารถฟันได้หมดเลย มาเดี๋ยวผมจะมาจัดการไอ้โรงเรียนอินทระอาชีวะก่อนเลย นี่เนี่ยคนคนนี้น่าจะเป็นเพื่อนเรานั่นแหละคนนี้เป็นเด็กบ้าน เราก็ต้องมาช่วยเขา จัดการไอ้โรงเรียนอินที่มันเคยฆ่าเรา อืมมันเคยฆ่ากู มึงเคยฆ่ากูเหรอ นี่เป็นไงล่ะ เฮ้ยมันมีไม้เบสบอลด้วยในโรงเรียนมันอะ แต่เราไม่สามารถเข้าไปซื้อได้นะ ถ้าเกิดเราเดินเข้าโรงเรียนคนอื่นเนี่ยเราจะตายเลย ทั้งแมปเนี่ยก็จะมีอาวุธขายมากมายแล้วนะ อย่างเช่นอันนี้ดาบไทย นี่เดี๋ยวผมลองซื้อมาให้ดู ดาบ ดาบแต่ละดาบมันก็จะแบบมีรูปร่างต่างกัน damage ก็จะต่างกันด้วย อันนี้คือดาบไทย ส่วนอีกอันที่ผมใช้คือคาตานะ เฮ้ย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  เดี๋ยวผมคงจะได้ลองใช้ดาบไทยแล้วอ่ะ ไอ้นี่มันน่าจะแบบอยากซัดกับเรานะ อืมอืมอืมอยากลองดาบไทยเหรอ ดาบไทยก็แรงนะ ดาบไทยก็แรงนะ เฮ้ย ไอ้พวกนี้มันชุดสีดำนี่มันประชาชื่น โอ๊ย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 โทษไม่ไม่ <laughs> ไปตีกันเองอย่ามายุ่งกับกูมายุ่งกับกูทำไม คือเราเราอยู่คนเดียวเราต้องแบบ รอ แจม รอแจมอย่างนี้ รอแจม แต่งชุดอะไรของมึงเนี่ยเพื่อน แต่งชุดอะไร ตัวสีเขียวเหรอเหมือนขี้โมกเลยอ่ะเพื่อน ขี้โมกเหรอ ขี้โมก ถ้าเกิดเราเป็นเด็กบ้านเนี่ยเวลาตายเราจะโดนสุ่มเกิดไปมั่วเลยนะ เช่นตอนนี้เนี่ยผมได้มาเกิดที่ขอบแมป ซึ่งเอ่อไม่มีอะไรขายเลยนอกจากปากฉลามโง่อันเดียว ปากฉลามนี่น่าจะเป็นไอเทมที่ค่อนข้างกากเลยดูจากราคาที่มันขาย สี่ร้อยห้าสิบ เฮ้ยนี่มันโดนลุมแล้วเนี่ยโรงเรียนกนกกำลังโดนโรงเรียนอื่นลุมโอ้ยโอ้ยเอ็นอย่าตีกูเพื่อนกูจะมาช่วยมึงนะเนี่ยไอ้เพื่อนช่วยแล้วหันมาโอ้ยโอ้ย <laughs> มึงตีกูทำไมกูมาช่วยมึง อืม อืมอืม จิ้มหมดอะ จิ้มหมดอะโรงเรียนไหนกูก็จิ้มอะจิ้มมั่วกูจิ้มมั่วโอ๊ย มันมีเหมือนเป็นแปลงผักให้แบบแอบซุ่มด้วย ใช่แปลงกัญชาหรือเปล่าวะ นี่เราสามารถมาแอบซุ่มอยู่ตรงนี้ได้ แล้วพอศัตรูกำลังจะเดินมาเนี่ย เราก็จะโดนงูฉกตายก่อนพอดี <laughs> เฮ้ยทุกคน เราเจอสาวสาวโรงเรียนอินโอ้ยอย่าตีอย่าตีกันอย่าตีกันสาวโอ้ผมจะไม่ทำร้ายผู้หญิง นี่เราจะคอยปกป้องเขาเลยเนี่ยใครตีคนนี้เดี๋ยวเราจะช่วยลุมเลย อย่าบอกนะว่าเป็นแฟนกับไอ้นี่ มานี่ดิมานี่ดิ มีแฟนแล้วเหรอมีแฟนแล้วไม่บอกเหรอมีแฟนแล้วไม่บอกมีแฟนแล้วไม่บอกเหรออุ้ย อุ้ยอุ้ยคนนี้ใช่เลยสเปคสเปควิ่ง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  คนนี้อยู่โรงไอเด็กบ้านเหมือนกับเราด้วย เออ แล้วจะเดินเข้าไปทำไมวะน่ะ เสียดายที่แมปนี้มันเปิดไมค์ไม่ได้อะ โอ้ถ้าเกิดมันเปิดไมค์ได้นะผมบอกเลยว่า skill ปาก <laughs> skill ปาก map นี้โคตรมัน แต่ก็ไม่เป็นไรนะขนาดไม่มีไมค์เนี่ยมันก็ยังฟันกูเหมือนเดิมต่อให้มีหรือว่าไม่มีเนี่ยมันก็ฟันกูไอ้พวกเด็กเปรตเนี่ย มาดิไอ้กระจอกโอ้โห ดู ไม่มีไมค์ก็ยังอุตส่าห์พิมพ์ว่าเขานอโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทะลึ่งทะลึ่งไอ้นี่ทะลึ่งมาดีมาดีถั่วเขียวมานี่ อุ้ยใส่กันแล้วนัวกันแล้วไปไปแจมแจมแจมโอ๊ย โหมันมาอีกแล้วไอ้เด็กประชาชื่น โคตรน่ากลัวเลยโรงเรียนเด็กประชาชื่นดูมันเดินมาเป็นฝูงสี่ห้าคนอ่ะ อุ้ยนี่เดี๋ยวไปให้มันไปตีกับโรงเรียนอินเลย เราจะขอรอแจมอยู่ห่างๆ อือหืออือหืออือหือ ไป คนแจมมาแล้ว นี่มาทีหลังดังกว่ามาทีหลังดังกว่าหรือเปล่า นี่ไปหนึ่งศพไปหนึ่งศพ มานี่หน่อยจะวิ่งหนีไปไหน จะวิ่งหนีไปไหน โอ้โห อืมอืมหยุดหยุดหยุด เฮ้ยมานี่ดีมันหนีอ่ะ เออนั่นแหละเพื่อนสุดยอดเราทีมเดียวกันเพื่อนโรงเรียนเด็กบ้านอ่ะเด็กบ้านเด็กบ้าน เด็กบ้านไม่มีเรียนครับไม่มีเรียนเด็กบ้าน เดี๋ยวเด็กสามขวบอย่างเราต้องไปสมัครเข้าโรงเรียนดีกว่า จะได้ไปใช้อาวุธในโรงเรียน นี่เรามาโรงเรียน อินทรอาชีวะเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ทำไมตอนไม่ใส่เสื้อมันกระโปกจังวะ <laughs> เฮ้ยผมเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ใส่เสื้อโคตรเท่เลยเย็ดแหม่ม เอาแว่นตาอันนี้ดีไหม นี่โคตรเท่ นี่ไงเนี่ยถ้าเกิดเราอยู่ในโรงเรียนอ่ะมันจะมีอาวุธพวกนี้ขายให้แบบโคตรเยอะเลย มีไม้ทีไม้คมแฝกมีดายาไม้เบสบอลแล้วก็ไม้ที เอาของกากก่อนเลยเนี่ยไม้คมแฝก เคยดูเปล่าคมแฝกอ่ะ อืม ทำไมพอเรามาสมัครอยู่โรงเรียนอินแล้วมัน หน้าโรงเรียนเราเงียบจังวะ ปกติผมจะชอบเห็นไอ้โรงเรียนประชาชื่นมันบุกมาตีกันหน้าโรงเรียน แต่ไม่เป็นไรรอบนี้เราลองไปบุกมันบ้าง โอ้ถึงแม้ทั้งเกมเราจะวิ่งจนกล้ามขาขึ้นละ วิ่งอีกสักหน่อยจะเป็นไรวะ นี่ไง อ๋อว่าแล้วทำไมไอ้โรงเรียนประชาชื่นมันไม่มาบุกโรงเรียนเรา มันโดนโรงเรียนเราบุกอยู่นี่เอง มานี่ดีเฮ้ยปล่อยนี่วิ่งรอดไปเนี่ยนะเพื่อน คมแฝกฟาดหัวคมแฝกอืม มานี่ดิ ต้องตายด้วยคมแฝกของเรา อืมเป็นไง บอกแล้วชอบมาบุกอินมากใช่ไหม โรงเรียนเทคโนโลยีประชาชื่นมันแบบโคตรอยู่ขอบแมปเลยเนี่ยมันไม่มีอะไรแล้วนะถ้าเกิดมาโรงเรียนอะ แต่โรงเรียนมันอุ้ยสวยมากเลยมีต้นไม้อยู่ด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกมาทำไมออกมาทำไมเข้าไปเออเข้าไป อ้าว ทะลึ่ง บอกว่าอย่าออกมาเอา แล้วแล้วเพื่อนกูเข้าไปทำไม นี่ขนาดเราถอดเสื้ออ่อนให้เนี่ย ไหนอ่ะไอ้มาดีนี่ขนาดถอดเสื้ออ่อนให้เลยนะมาดี เดี๋ยวมันบอกหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งแต่มึงมาเกือบสิบคนเนี่ยนะเพื่อน เขาไม่เรียกหนึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าลุมเออลุมเหรอไหนอยากโดนลุมอยากโดนลุมโอ๊ย โอ๊ยตายเลยยึดแหมม อุ้ย อะไรวะน่ะ อย่าบอกนะเป็นที่ขายของพิเศษหรือเปล่าเนี่ย เอา เฮ้ยประแจค้อน โอ้โหแต่ของราคาถึงร้อยบาท โคตรกากแน่นอนถ้าเกิดราคาเท่านี้ สู้มีดายาเราก็ไม่ได้เนี่ยอันนี้ราคา หนึ่งพัน บาทแล้วนะที่เราซื้อมาเนี่ยมีดายา น่าจะเป็นมีดที่แพงที่สุดในแมป เฮ้ยเดี๋ยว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  ทำทำไมไอ้เฮียนั่นมันเดินเข้าไปโรงเรียนเขาได้วะ เฮ้ย นั่นมันโรงเรียนอินไม่ใช่เหรอน่ะ แล้วมันเข้าไปในประชาชื่นได้ไงวะ ส่วนไอ้นี่เข้าไม่ได้อ้าว แล้วทำไมมันมันตายตรงนี้แต่ว่ามันเดินเข้าไปในข้างในลึกได้ ตรงนี้มันเป็นอะไรวะเนี่ยเหมือนร้านขายเสื้อเลย แต่มันซื้อไม่ได้ ส่วนอันนี้ก็เหล็กขูดชาร์ปไงลองซื้อดิเป็นยังไงว่าเหล็กขูดชาร์ป โห อันโคตรสั้นเลย แทงดูดิ โอ้ damage น้อยไม่สู้มีดไดยาเราเลย เฮ้ยซื้อของเหรอซื้อของโดนฟันนะซื้อของโดนฟันนะซื้อของโดนฟันนะ บอกแล้วอย่าซื้อของต่อหน้าพี่พี่ชอบคนเผลอ คนเผลอเจอกันคนเผลอเจอกัน <laughs> โดนฟันจนดาบปลิวจากศพนะนี่ นี่คู่อริตลอดกาล โรงเรียนเทคโนโลยีประชาชื่น มาดิมาดิคู่อริตลอดกาลอ่ะ ชอบบวกใช่ไหมชอบบวกกับโรงเรียนอินใช่ไหมมานี่ มานี่มานี่ จัดการให้เอง อุ้ย อุ้ย อุ้ยหนึ่งต่อสองยังแพ้ เอาละครับหลังจากที่เราทำการวิ่งไปมาระหว่างโรงเรียนเป็นเวลานาน ตอนนี้ขาผมก็เริ่มจะไม่มีแรงแล้ว คลิปนี้ผมก็พอประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ